โรงเรียนเสนางคนิคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มีนักเรียน 918 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 513 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 405 คน รวมทั้งสิ้น 26 ห้องเรียน คณะผู้บริหารโรงเรียนเสนางคนิคม ประกอบด้วย นายรัศมี ถิ่นขาม ผู้อำนวยการโรงเรียนเสนางคนิคม นายสมพร พินโย รองผู้อำนวยการบริหารงานงบประมาณ การบริหารงานบุคคล นายทีปกร จันปุ่ม รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน นางสาวปราณี นารีวงศ์ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ นายประหยัด ถือสัตย์ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป บุคลากรทางการศึกษาภายในโรงเรียนทั้งหมด 54 คน ประกอบด้วย ข้าราชการครู 46 คน พนักงานราชการ 2 คน ครูช่วยราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน พี่เลี้ยงเด็กพิเศษ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน ลูกจ้างชั่วคราว 1 คน ด้านข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนเสนางคนิคม อักษรย่อ ส.น. คติพจน์ สิกขังชีวิตังอัตตมัง การศึกษาคือชีวิต เอกลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรมนำวิชาการ อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย สีประจำโรงเรียน ขาว คราม ด้านบริบทงาน สภาพแวดล้อม มีพื้นที่บริเวณสะอาดร่มรื่น สวยงาม น่าอยู่ น่าเรียน ด้านอาคารสถานที่ มีอาคารสถานที่เพียงพอสำหรับจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีหอประชุมสำหรับให้บริการกับหน่วยงานต่างๆ การจัดการประชุม การให้บริการชุมชน สนามกีฬา บุคลากรในองค์กร เยาวชน ประชาชน ได้ใช้บริการออกกำลังกาย เล่นกีฬา และแข่งขันกีฬา ด้านชุมชนอำเภอ เป็นสถานที่ให้บริการ ให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆ กับหน่วยงานราชการอื่น เช่น โรงพยาบาลเสนางคนิคม สถานีตำรวจภูธรเสนางคนิคม เทศบาลเสนางคนิคม โรงเรียนเครือข่ายเสนางคนิคม การจัดงานพิธีการต่างๆ บุคลากร เป็นวิทยากรให้กับชุมชนและหน่วยงานของรัฐ จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาชุมชน ด้านวิชาการ ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาการ โรงเรียนดำเนินการสร้างความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ กำหนดเป้าหมายร่วมกัน มีกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่การปฏิบัติ ครูมีการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินงานทางวิชาการ โรงเรียนส่งเสริมและพัฒนาครูในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยเทคนิควิธีการที่หลากหลายที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บูรณาการภาษาอังกฤษทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม จัดกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัด คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการปรับหลักสูตรรองรับให้มีความสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และจัดตามบริบทของโรงเรียน การจัดหลักสูตรการเรียนการสอน มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย 3 หลักสูตร 1. หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ AP 2. วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ 3. ภาษา การงานอาชีพ และพละศึกษา กิจกรรมการเรียนการสอน มีห้องฝึกทักษะอาชีพ ห้องปฏิบัติทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ใช้สื่อเทคโนโลยีและนวัตกรรม ช่วยในการจัดการเรียนรู้ จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning จัดกิจกรรมการเรียนรู้ทักษะอาชีพให้ผู้เรียน ทั้งในระดับม.ต้นและม.ปลาย โดยจัดเป็นวิชาเลือกเสรีที่เกี่ยวข้องกับงานช่างให้กับนักเรียนที่มีความสนใจ มีการสร้างความร่วมมือด้านการเรียนการสอนกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น ในการพัฒนาสมรรถนะนักเรียนระดับมัธยมศึกษา ด้วยนวัตกรรม KKU Smart Learning เป็นโรงเรียนเครือข่ายขยายผลองค์ความรู้ทางวิชาการ และวิธีจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ในปีการศึกษา 2563 โรงเรียนเปิดเป็นสนามสอบโครงการประเมินและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ให้กับนักเรียนในโรงเรียนและนักเรียนที่สนใจ กิจกรรมที่ส่งเสริมวิชาการให้กับผู้เรียน ค่ายวิชาการ กิจกรรมสอนเสริม ส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมการสอบแข่งขันวิชาการ ส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมค่ายของมหาวิทยาลัย นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม Open House ของมหาวิทยาลัยต่างๆ ติวเข้มคณิตศาสตร์สู่รั้วมหาวิทยาลัย นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการสอบธรรมะสนามหลวง ด้านกิจการนักเรียน โรงเรียนจัดกิจกรรมที่เป็นการสร้างระเบียบวินัย ส่งเสริม พัฒนา ความประพฤติด้านคุณธรรมจริยธรรม ที่สอดคล้องกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมพัฒนาด้านความรับผิดชอบต่อสังคม การบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ การปฏิบัติตามกฎหมายด้วยกิจกรรมต่างๆ ค่ายส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมวิถีพุทธ การยกย่องให้กำลังใจแก่นักเรียนผู้ประพฤติดี โรงเรียนเปิดพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับการพัฒนาทักษะชีวิต การฝึกฝนวินัย และการเป็นผู้มีความเสียสละให้กับนักเรียนด้วยกิจกรรมต่างๆ กิจกรรมเสริมสร้างความภาคภูมิใจในตนเอง ด้วยการส่งเสริมให้นักเรียนได้ออกตามความสามารถ ความชอบ ความถนัดด้านการกีฬาและการขับร้อง ความสำเร็จ ความภาคภูมิใจของสถานศึกษา 1. ผู้อำนวยการรัศมีถิ่นขาม ได้รับมอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นที่ประจักษ์ชัดของคุรุสภา 2. ผู้อำนวยการรัศมีถิ่นขาม ได้รับรางวัลเสมาปปส.ผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 3. รางวัลเสมาปปส.ดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 4. รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ประจำปี 2563 ปีที่ 2 ติดต่อกัน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2562 และ 2563 เพิ่มขึ้น ติดต่อกัน 2 ปีต่อเนื่อง 4. รางวัลชมเชยการจัดการขยะในสถานศึกษา ประจำปี 2563 5. ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้น ม.3 อยู่ในลำดับที่ 4 ของโรงเรียนขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา 2562 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 6. ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้น ม.6 อยู่ในลำดับที่ 3 ของโรงเรียนขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา 2562 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 ด้านผู้เรียน 1. รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันตอบปัญหาธรรมะ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โครงการส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา ประจำปี 2563 2. รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันตอบปัญหาธรรมะ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โครงการส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา ประจำปี 2563 3. รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การสอบแข่งขันวัดความรู้วิชาแกดเชื่อมโยง ระดับชั้นม.ปลาย งานสัปดาห์หนังสือและการเรียนรู้อุบลราชธานี ครั้งที่ 11 ประจำปี 2562 รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันอำนาจเจริญแชมเปี้ยนลีก 2019 ดิวิชั่น 1 ระดับจังหวัดอำนาจเจริญ 5. รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันตอบปัญหากฎหมาย เนื่องในวันรพีประจำปี 2562 ระดับจังหวัดอำนาจเจริญ ศาลเด็กและเยาวชนจังหวัดอำนาจเจริญ กิจกรรมส่งเสริมอัตลักษณ์สถานศึกษา สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมเด่นที่แสดงถึงความเป็นเสนางคณิคมได้อย่างภาคภูมิใจ เป็นกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการร่วมกับชุมชนและท้องถิ่น คือกิจกรรมเบิ่งวิถีชีวิตชาวเสนาง ในบุญฮีต12 คลอง 14 สืบสานบุญประเพณีบ้านเฮา
เรา เหล่าชาวสอนอ นามนี้ย่อเสนางคานิคม ถิ่นอุดมล้ำค่ามหาศาล แหล่งกำเนิดเกิดความรู้วิชาชาญ มิ่งขวัญบ้านมวลเหล่าชาวเสนา